เป็นบุญ ได้ ฝึกความอดทน หรือว่าจะเป็นกรรมของท่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะไม่ได้เคยมงหลังคงหลังคา ไม่ได้สร้างโบสถ์สร้างศาลา อันนี้พูดเล่นนะ ก็ถือว่า พวกเราได้มาร่วมในกิจกรรมมันเป็นบุญนะ ที่จริงอาตมาก็ไม่ได้ ไม่ได้มีถ้าพูดแบบตรงๆอันนี้เป็นงานอาตมา คือไม่ได้มีงานที่จะต้องไปเดินโน่นนี่ที่ไหนที่ไปธุระอย่างอื่น นอกจากว่า เดินแล้วก็ปฏิบัติทำวัดสวดมนต์ แล้วก็ทำกิจกรรม ถวายภัตตาหาร อนุโมทนา อันนี้ยังเหมือนเป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นหน้าที่ ในส่วนที่ต้อง รับผิดชอบ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะวันนี้ก็เกือบแปดกิโล ตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้พัก ฉันข้าวก็ฉันมื้อเดียว ก็จะได้นอนก็ ดึกนะเช้ามาก็ตีสาม ตีสองกว่าเจ้าหน้าที่เขาเรียกแล้ว ไม่อยากลุกก็ต้องตื่น คือมันได้ยินเสียงมันก็เลยต้องตื่นตีสามก็ต้องทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิ อันนี้เป็นกิจวัตรของพระคุณเจ้า แต่ถามว่าสิ่งเหล่านี้นี่มันมันเป็นหน้าที่มันเป็นความภูมิใจ แล้วก็เหมือนเราได้ ได้ปลดเปลื้องเหมือนกับเราเป็นผู้แบบอาศัยญาติโยม ถ้าเราไม่ได้ทำหน้าที่นี่เราก็จะมีความรู้สึกว่า เหมือนเราบกพร่อง เหมือนเราไม่ได้ตอบแทนคุณข้าวน้ำอาหารญาติโยม ที่ได้มาทำบุญเพราะว่าพระไม่ได้ไปทำอะไรให้ และญาติโยมก็ไม่ได้เป็นญาติก็มีไม่ได้เป็นพ่อไม่ได้เป็นแม่ บางคนก็ไม่ได้มีบุญคุณเกี่ยวข้องกัน แต่ว่าโยมก็มีความเคารพมีความศรัทธา นอบน้อมสักการะ ถวายการอุปถัมภ์ พระก็เลยต้องทำหน้าที่ของพระ แต่ในความรู้สึก บางทีมันเป็นความรู้สึกที่แบบ แบบภูมิใจในความเป็นพระนะ อันนี้ต้องขออภัย ช่วงเวลาที่เดินธุดงค์นี้มันเป็นช่วงเวลาที่อาตมา มีความรู้สึกว่าเราเป็นพระเต็มที่ อันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงท่านอื่นจะคิดยังไงได้แต่เวลาเราได้เดินธุดงค์เนี่ย เราคิดถึงพุทธเจ้า พุทธเจ้าออกบวชท่านก็เดินอย่างนี้แหละ แล้วท่านก็ลำบากกว่าเรา เริ่มต้นไม่มีใครที่จะมาติดตามมาทำบุญมาอะไร ท่านก็อยู่ในป่า บำเพ็ญทุกขกิริยาคือทุกข์กว่าเราลำบากกว่าเราไม่ใช่ลำบากธรรมดาลำบากมากด้วย เวลาที่เราได้เดินธุดงค์นี้เราจึงมีความรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังตามรอยบาทตามรอยธรรม เวลาเราได้ออกไปอยู่ในป่าก็ดีเวลาที่เราได้ปฏิบัติก็ดี มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า เหมือนเราได้ได้มีความรู้สึกที่แบบเต็มที่กับการประพฤติกับการปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าอยู่วัดไม่ดีเด้อยู่วัดบางรูปบางองค์ท่านก็ดีและอาจจะดีมากกว่าอาตมาด้วย อันนั้นเป็นเรื่องเฉพาะตน แต่ว่าในส่วนของพวกเรานี่ บางทีเราก็ยังต้องขัดเกลาตนเองบางทีเราก็ยังต้อง ฝึกต้องศึกษาต้องทำอะไรให้มันยิ่งกว่านี้เพื่อที่จะให้ตนเองได้ประโยชน์ให้มากที่สุด อาตมาจึง จึงหวังว่าพระคุณเจ้าถึงจะเป็นกลุ่มเล็กๆก็อยากจะให้เป็นภาพหนึ่งที่แบบสื่อออกไปให้ญาติโยมได้เห็นว่า มีพระที่ท่านอยากปฏิบัติมีพระที่ท่านกำลังฝึกตน ถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้เป็นพระอริยะ เราเป็นพระธรรมดา แต่เราก็อยากเป็นพระที่ดี และมาปฏิบัติเนี่ยก็ไม่ได้หวังจะมาแบบได้อะไรที่เป็น สิ่งตอบแทนนอกจากเราอยากได้ธรรมะ อยากเป็นพระที่ดีที่อยากให้เกิดคุณค่าอยากให้เกิดประโยชน์ และโครงการเหล่านี้ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งต่อ จากโครงการนี้อาตมาจะคัดพระประมาณสองร้อยแปดสิบรูปไปเดินธุดงค์ต่อที่อินเดีย ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องซึ่ง ถ้าอาตมาจะให้ท่านทั้งหลายมาแบบกินสบายนอนสบายและให้ท่านไปธุดงค์ไปอินเดียต่อนี่ อาตมาว่ามันจะไม่คุ้มค่าเครื่องบิน อาตมาก็เลยต้องแบบเคี่ยวให้แบบหนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือถ้าพูดแบบภาษาโลกคือไม่ใช่ว่าให้ตายนะครับ หลวงปู่มั่นครูบาอาจารย์ที่ท่านเล่ามาว่า คือไม่ดีก็ให้มันตายไง ถ้าไม่ตายก็ให้มันดีท่านว่าแต่ไม่ใช่ว่าอยากให้ท่านตายนะครับ คือให้เราได้แบบ ทำอย่างไรจะให้เราแบบดีที่สุด ถ้าไม่งั้นอาตมาจะพาพระขี้เกียจไปอินเดีย ถ้าไม่งั้นมันจะไม่คุ้มค่าเงินที่โยมที่จะถวายเนี่ยคุณแม่จะว่าถวายมาคุณแม่ด็อกเตอร์ไม่ชี ตอนนี้ทั้งค่าตั๋วค่าอะไรรวมๆกับญาติโยมที่ถวายมาเนี่ยประมาณเกือบ น่าจะประมาณสามล้านแล้ว แล้วไปอินเดียก็น่าจะประมาณเกือบสิบล้าน ถ้าอาตมาไม่คัดเอาพระที่คิดว่าให้ดีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะให้ไปกราบสักการะสถานที่สำคัญ และก็หวังว่าท่านเนี่ยจะมาต่อยอด ให้ท่านอยู่ได้ในศาสนา ให้มีความรักในศาสนาและมานำพาญาติโยมในการที่จะให้โยมสร้างบุญสร้างกุศลแนะนำญาติโยมให้ได้ประโยชน์จากธรรมะจากการปฏิบัติ ฉะนั้นการจาริกธุดงค์นี้ อาตมาจึงแบบอยากให้ท่านแบบ เต็มที่ที่สุด แม้จะตนเองแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทั้งหมดหรอกมันเป็นธรรมดา เพราะว่าบางท่านบางรูปบางองค์ก็ยังอ่อนด้วยอินทรีย์ด้วยสติปัญญาแต่เราก็จะให้โอกาสกัน เราทั้งหลายก็เลยต้องมาช่วยกันนะในการอยู่ร่วมกันด้วยการให้กำลังใจกันด้วยการที่จะส่งเสริมกันพระก็ทำหน้าที่ของพระในการฝึกตน โยมก็ทำหน้าที่ของโยม ในส่วนที่เราทำได้ ไม่ได้ว่าต้องมาทำด้วยเงินทำด้วยสิ่งของเงินทองอะไร ขอให้เรามีใจที่ศรัทธา เราทำอะไรได้เราก็ทำนะในส่วนที่เราทำได้ไม่ให้ลำบากตนเอง อาตมานี่เป็นห่วงนะไม่ใช่ว่าเป็นไม่เป็นห่วงเป็นห่วงแต่ว่าบางทีไม่รู้จะทำยังไง คือโยมบางคนก็อยากได้บุญ แล้วบางทีบางครั้งเราก็มีภาระมีหน้าที่ก็ต้องมาตามพระมาดูแลพระ ไหนจะเรื่องครอบครัวไหนจะต้องเรื่องงานอะไรต่างๆแต่ว่ามามองถึงคุณค่าอาตมาก็เลยแบบ ต้องทำใจต้องวางใจ โยมอาจจะคิดว่าโอ้ เหนื่อยกับพระมากแล้วนะหลายวันแล้ว ลำบากกับพระมาหลายวันแล้วหรือว่าบางคนอาจจะอะไรต่างๆอันนั้นอาตมาก็เลยทำใจ เพราะว่าคิดว่าสิ่งที่พวกเราได้ทำเป็นสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ชีวิตเรามันไม่แน่นอน ไม่รู้ว่าเราจะแบบ ตายวันไหนมีโอกาสทำได้ก็ให้เราได้ทำ บางคนอยากทำก็ทำไม่ได้เพราะว่า ไม่มีศรัทธา ที่แบบกล้าที่จะมากล้าที่จะทำแต่บางคนมีทรัพย์ก็ทำไม่ได้เพราะมีความตระหนี่ แม้บางคนจะมีศรัทธามีทรัพย์แต่ร่างกายมันไม่ให้ นอนอยู่โรงพยาบาล จะไปไหนก็ไปไม่ได้จะทำอะไรก็ทำไม่ได้ตอนทำได้ไม่ทำตอนไปได้ไม่ทำ พอตอนแบบร่างกายมันแบบป่วยไข้ ไม่สามารถที่ทำอะไรได้อยากทำก็ทำไม่ได้ บุญกุศลก็เลยไม่ได้ประโยชน์ที่จะได้เป็นที่พึ่งทางจิตใจก็เลยไม่ได้วันนี้อาตมาต้องขออนุโมทนากับ ท่านนายอำเภอท่าชนะ ซึ่งได้แสดงออกถึงความ ศรัทธาเคารพให้ความสำคัญ อันนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับอาตมาโดยตรงแต่ให้ความสำคัญกับพระศาสนาให้ความสำคัญกับพระสงฆ์ แล้วก็ แสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณได้เป็นผู้แทนพระองค์ในการที่จะประกอบพิธีในการถวายภัตตาหาร และหน้าที่ที่สำคัญที่สุดคือหน้าที่ของชีวิต หน้าที่ของจิตใจเราที่เราจะต้องสร้างที่พึ่งให้กับตนเองเพราะว่าเราจะเป็นใครจะมี ความร่ำรวยจะมีอำนาจจะมีอะไรยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายชีวิตเราก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอก สุดท้ายเราก็ต้องตายจากกัน ฉะนั้นถ้าเราไม่ทำหน้าที่ชีวิตในการที่จะเอาประโยชน์ในสิ่งที่ตนเองมีหน้าที่ในสิ่งที่ตนเองเป็นวันหนึ่งเราจะไม่ได้อะไรแล้ววันนั้นเราจะต้องมาเสียดายทีหลังมาเสียใจทีหลังเมื่อวันที่เราต้องจากสิ่งที่เรามีจากหน้าที่ที่เราเป็นวันนี้อาตมาในฐานะตัวแทนคณะสงฆ์ ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านทุกคนโดยเฉพาะท่านพระอาจารย์ท่านพระครูสิริมุญกิจท่านเจ้าคณะอำเภอ ศิลาลาดที่เมตตาอาตมามาตลอดทั้งกิจกรรมงานอยู่วัดทั้งเดินธุดงค์ทั้งอินเดียทั้งธรรมยาตรา ซึ่ง ถ้าผู้ใหญ่ไม่ได้ให้โอกาสถ้าผู้ใหญ่ไม่เปิดทางให้ผู้ใหญ่ไม่ให้กำลังใจเนี่ย การที่เราจะกระทำอะไรเนี่ยมันยากจริงๆนะ จะทำดีก็ยาก จะทำกิจกรรมอะไรก็ยาก ถ้าผู้ใหญ่ไม่มีตาไม่ให้โอกาสไม่ให้กำลังใจ แต่ว่าจะมาโชคดีที่มีครูบาอาจารย์ตั้งแต่ระดับอำเภอก็ดีจังหวัดก็ดีจนถึงระดับภาค ซึ่งถือว่าท่านแบบให้โอกาสมากให้กำลังใจตลอดที่ทำงานมาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญจนให้อาตมาได้ทำหน้าที่อะไรหลายอย่างที่ทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดคุณค่าตลอดทั้งครูอาจารย์ที่ร่วมสุขร่วมทุกข์จาริกมาก็ไม่ใช่ว่าจะได้อะไรได้มาก็พาแต่ทำบุญทำบุญวัดนั้นทำบุญวัดนี้อย่างเมื่อกี้ท่านพระครูวาปีก็อนุโมทนากับหลวงพ่อด้วย กว่าจะเสร็จงานนี่ทุกปีหลวงพ่อพระครูนี่หมดเป็นแสนๆเทศมาท่านเป็นนักเทศดังประจำจังหวัดศรีสะเกษด้วยเนี่ยถ้าใครจะ search เข้าไปใน YouTube ก็ได้หลวงพ่อพระครูวาปีหรือว่าพระประหลัดสมพรแต่ก่อนท่านเป็นพระประหลัดตอนนี้เจ้าคณะตำบลแล้วเป็นนักเทศดังของศรีสะเกษ เทศมาไม่ได้อะไรหรอกมาทำบุญธุดงค์นี่แหละบางปีหมดเป็นแสนสองแสน แต่ว่าหลวงพ่อท่านก็เมตตาอันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ต้องขออนุโมทนากับคุณแม่ด็อกเตอร์ซึ่งจะเรียกว่าร่วมสุขร่วมทุกข์ดูแลอุปถัมภ์ทั้งเมืองไทยทั้งอินเดีย ทั้งอาหารทั้งปัจจัยอะไรทุกอย่างวันนี้ก็ถวายมุทิตาสักการะ ท่านพระคุณสิริบุญกิจหนึ่งแสนบาทเพื่อเป็นกำลังใจพระอาจารย์ท่านก็จะได้เอาไปทำบุญต่อแล้วพระอาจารย์ท่านก็ทำบุญอยู่แล้วอยู่ด้วยกันรู้ดีว่า ยิ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอนี่ก็ยิ่งจ่ายหนักไม่ธรรมดา งานนั้นงานนี้อันนี้ไม่เชื่อถามท่านอำเภอก็ได้เพราะว่า บางคนอาจจะคิดว่าโอ้เป็นเจ้านายเป็นครูบาอาจารย์นี่คงแบบมีแต่คนไม่โอ้ยใครไม่เป็นไม่รู้หรอก อย่าว่าแต่ท่านนายอำเภอเลยเอาแค่ท่านผู้ใหญ่เนี่ย ท่านผู้ใหญ่ดีเด่นเนี่ย โอ้ก็จะดีเด่นต้องจ่ายไม่ธรรมดาเลย เพราะอะไรเพราะเป็นคุณไงไม่ใช่ว่าจ่ายแบบนั้นนะ จ่ายที่แบบสงเคราะห์ช่วยเหลือดูแลพี่น้องโน่นนี่อะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้มันมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำเราก็ได้เราให้เราก็มีอันนี้เราก็เป็นบุญเป็นกุศลด้วยกัน ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนท้ายที่สุดอาตมาขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลอันใดที่พวกเราปฏิบัติขอจงเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริมอำนวยผลดลบันดาลให้พวกเราทั้งหลาย เป็นผู้มั่นคงในพระรัตนตรัย ว่า เป็นสิ่งที่จะนำพาเราให้เกิดความสุข เป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีที่พึ่ง เป็นสิ่งที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ และขอพวกเราได้ทำหน้าที่ในการที่จะนำตนเองเข้ามาสู่การศึกษาเข้ามาสู่การปฏิบัติ ให้ได้ประโยชน์ให้มากที่สุดในพระศาสนาคือให้เราได้ธรรมะไปใช้ในการดำเนินชีวิตเพราะธรรมะจะรักษาใจท่านธรรมะจะนำท่านให้ปลอดภัยในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตที่สุด จนถึงพระนิพพาน